ต้องกินต้องรถมาก ผมก็เต็มตลอด
11 โมงมั้ง
ส่งมาเพียบเลย
เทศกาลหาสวยเหรอ
อะไรนะ
ป้ายแรกธรรมศาสตร์มีไหมฮะ ธรรมศาสตร์มีไหม
อะไรนะ
อุ้ยมอเตอร์ไซค์ ก็จะ
แท็กซี่ด้วย
เป็นเฮ้ย
แล้วก็ชะลอชะลอหน่อย
ก็จะเป็นรีวิวยามเช้านะครับ
รถมันไม่ติด
ครับ ไว้รอขึ้นรถ จากนวนครนะครับไปยังรังสิตนะครับ
ธรรมศาสตร์มี ป้า
นี่เหรอ
เกต
อ๋อเก็บไม่ได้ยินแน่เลย
เก็บไม่ได้
ได้ไหม ได้ไหมล่ะ
ก็ วันนี้เจอคนขับน่ารักนะครับเขาก็จะพูดแล้วก็รู้ว่าลูกค้าลงตรงไหนบ้างนะครับผู้โดยสารลงตรงไหนนะครับเขาก็จะจำได้นะครับแต่ถ้าให้ดีนะครับใครที่ขึ้นรถ
ทำไม
โดยสารนะครับระหว่างเส้นทางนี้นะครับอย่างเช่นพวกเชียงรากน้อยพระอินทร์นวะรังสิตนะครับควรจะแจ้งนะครับแจ้งคนขับก่อนนะครับว่าใกล้จะลงตรงจุดไหนนะครับเพราะว่าไม่งั้นอาจจะเลยได้นะครับ
พอเล่นเยอะมาเล่นไปช้าไปเล่นไป
ตรงบริเวณวงแหวนนวนครนะครับยูเทิร์นนะรถจะค่อนข้างติดเป็นปกตินะครับ ถ้าวันไหนไม่ติดก็ถือว่าแปลกนะครับ
เอา
เฮ้ย
เดียวอ่ะ เนี่ยนะ
โอ้
เอาอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่ไปป่าข้างหน้าเลยนะไปป่าตรงนู้นน่ะคอสะพานน
จู่จะเอาจะเข้าก็เข้าเลยมอไซค์ก็เหมือนกันเราต้องระวัง
เข้าไปเข้าอย่างนั้นเลยเข้าอย่างนั้น
ฝีมือไม่ถึง
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นตำรวจนะเมื่อก่อนเคยเห็นมีตำรวจ
ไงไม่ติดแบบว่า
ทีนี้สามารถ
ได้ได้ได้ไทยวัสดุใช่ไหม
แต่ไปที่นี่แต่ถ้าว่าไปไม่ทำไม่ถึงกระโดด
ได้
เมื่อวานไปเช้า
ดีนะมันเสียงนิ่มๆอ่ะ
ไปไหว้พระ
ถ้าเป็นเสียงห้าวไม่จอด
<laughs> คนขับ
แท็กซี่เลย
คนขับหยอกด้วยนะ <laughs> คนขับอารมณ์ดีนะฮะก็จะมีการแซวผู้โดยสารด้วยนะฮะ
มันหวานจอดจอดจอด
<laughs>
ไม่เซลมันหวานเลยเดี๋ยวจอดให้นิ่มเลย
ก็
หยอกเล่นนะ
เวลาเราเจอ <clears throat> พนักงานคนขับอารมณ์ดีนะครับผู้โดยสารก็จะอารมณ์ดีตามไปด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการส่งต่อพลังแห่งความสุขไปสู่กันและกันนะครับ
ถ้าอย่างงี้ทำวิทยานิพนธ์นี่สนุกเลยเนาะ
<laughs> ก็ถ่ายรีวิวไปด้วยบางทีก็มีคนดูนะ <laughs> ทีเราคิดว่าไม่มีคนดูก็มีคนดู
ใช่ในโฆษณาเลยรถบางปะอินนะครับ
อ๋ออันนี้ปกติคือวิ่งถึงบางปะอินเหรอฮะ
มีอยู่สองคัน อันนี้รถบางปะอิน
อ๋อ บางปะอินนี่คือวิ่งถึงตรงไหนครับตรงลงนิคมเหรอฮะ
บางปะอินมันเข้าไปในตลาดบางปะอินแต่ผมไม่เข้าหรอกเพราะเป็นรถรอง รถมีแค่สองคันเป็นรถระยะสั้น
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับ
รถระยะสั้น
ก็ ถ้าใครจะขึ้นไปถึงบางปะอินก็สามารถขึ้นจากรังสิตไปถึงบางปะอินได้นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าตรงไหนของบางปะอิน <laughs> ถึงพระราชวังบางปะอินไหมฮะ
ฮะ
ถึงพระราชวังบางปะอินไหม
ไม่ถึงน่าจะตลาดบางปะอิน
ไม่ถึง อ๋อถึงแถวตลาดบางปะอินนะครับ อ๋อ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ไปส่งนะเพราะยังไม่ตั้งวินไม่ได้
อ๋อครับ
ยี่ห้อไม่ได้
แล้วนี้ก็เป็นไปลงตรงจุดตรงไหนแบบว่าตรงตลาดแค่นั้น
โลตัส บางปะอิน
อ๋อโลตัสบางปะอิน อ๋อ ไม่ค่อยได้เข้าไปทางนั้นเลย อ๋อ
บรรทุกไม้อย่างเงี้ยอันตรายเนี่ยดูดิ
อุ้ย
ไม่มีเชือกรัดไม่มีอะไรเลยเนี่ยถ้ารถเก๋งรถอะไรต่ำๆกว่าเนี่ย
เจอเจอรถเบรกให้ร่วงออกมานะ
มันจะกระแทกหน้าเอาแล้วก็มอไซค์นี่ไงก็กิ้งอยู่แล้วเนี่ย
<laughs> ไม่รู้เขามัดเอาไว้หรือเปล่านั่นน่ะดูเหมือนไม่ค่อยมัดเลยอ่ะ
ไม่มัดนะไม่มัด
นี่ก็เป็นความอันตรายบนท้องถนนนะครับ
มอไซค์เกือบตาบอดอ่ะ
เออถ้าร่วงลงมานี่สยองเลยนะเนี่ย
ไม่ถึงเดือนมั้ง นิดเดียวอ่ะมันปัดทันไง มันไม่มีผ้าแดง
คนนั่งก็เสี่ยงตายแล้วน่ะ
แล้วก็ไอ้คนขับมอไซค์มันมัวแต่คุยโทรศัพท์
เออ
นิดเดียวเกือบไป
พุ่งมาใส่ในตายเลย <laughs> เหมือนในหนังเลยอะ
โอ้ยผมเคยเห็นแล้ว
เหรอ โอ้ ไอ้อย่างเงี้ยน่าจับนะผมว่า
จับไปเถอะ อันตราย ธรรมศาสตร์นะครับ อ๋อ
อันนี้ถึงป้ายแรกธรรมศาสตร์นะครับ
ถ้ามาขึ้นอย่างนี้ทุกวันก็ดีนะ
<laughs>
ฮะ บางขันมีไหมครับ
คน คนขับแซวนะครับ
บางขันไม่มีเนาะ พัทละมีไหม พัทละไม่มีนะ มองเทพมีไหมครับ ไม่มีนะ
ไม่มีเลยนะครับ
ไปโน่นเลยนะไปทางวัสดุนะ ไปเลยเงียบๆเลยนะ
อันนี้ก็ผ่านธรรมศาสตร์มาแล้วนะครับกำลังจะเข้าสู่บางขันนะครับ
นี่ทานเบอร์22อันนี้เบอร์อะไร38
ตรงแยกบางขันนี้นะครับ ก็จะเลี้ยวไปคลองหลวงนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็เลี้ยวไปทางวัดธรรมกายนะครับ แล้วก็ไปออกมอเตอร์เวย์นะครับ ส่วนขวามือนะครับ ก็จะแวะไปเข้าไปทางเชียงรากนะครับ แล้วก็ไปออกทางปทุมธานีได้นะครับ ก็จะมีวงแหวนยูเทิร์นกับย้อนกับ ทิศตรงข้ามด้วยนะครับ วันนี้แดดค่อนข้างแรงนะครับ
มีช่องเข้าต้องเข้าด้านใน
อะไรนะฮะ
โทษไทยวัสดุมันไม่มีช่องเข้าเนาะ
อ๋อเหรอ
เข้าด้านใน เข้าด้านในแล้วมองเทพเข้ามากรุงเทพแล้วก็
อ๋อ มันไม่มีทางเข้าเหรอ
ไม่มีก็มันจะมีแต่เบี่ยงออกนะ
อ๋อเหรอ
ใช่เดี๋ยวลองดูก็ได้เนี่ยลองถ่ายดู
ไม่แน่ใจผม
แต่เราตัดเข้าได้แต่เราก็ไม่อยากจะตัดเนี่ย
วันนี้การจราจรค่อนข้างจะมีรถหนาแน่นนะครับ ผ่านพัทละผ่านเชียงกงนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ
37อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวเข้าตรงม.กรุงเทพนะครับ โอ้
นึกว่าจะไม่ขยับตัวแล้ว
ไปลงรังสิต
นึกว่าจะไม่ขยับตัวแล้ว จะแกล้งเลยซะหน่อย แสดงว่าพูดเมื่อกี้ไม่ได้ยินเลยแสดงว่าไม่ได้ยินแน่เลย อ้าวไก่นะครับ ติดค้างเท่าไหร่นะ200ใช่ไหม <laughs> ขอบคุณครับ ปลอดภัยแล้วนะไม่มีมอไซค์
มีคนลงโรงไก่ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
คนขับจำแม่นมากเลยครับว่ามีคนลงตรงโรงไก่ด้วยนะครับ ตรงบริเวณจากตรงธรรมศาสตร์จากตรงม.กรุงเทพตลาดไทยนะครับ จะมีรถปอวิ่งด้วยนะครับ ปออะไรบ้างผมไม่แน่ใจนะครับ มันสายเดี๋ยวนี้เลขสายมันแปลกๆนะครับ น่าจะมี510มั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ตลาดธรรมดามันก็แพงเกิน แพงมากๆถ้าธรรมดานะ ขายหมื่น ผมอยากได้แบบมินิ มินิเล็ก
ผมว่ามันน่าจะมีขายนะไม่แพงอันนี้ของในของจีนอะไรมันถูก
เดี๋ยวนี้มันเปิดออกมาขายหมดแล้ว
อืม
มันไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนเขาห้าม
กล้องวงจรปิดเดี๋ยวนี้ถูกมากเลยไม่กี่ร้อยก็มี
ใช่ คุณถาวรไม่มีลงนะครับ
ต่อไปก็จะเป็นไทยวัสดุนะครับ หรือเปล่า
ใช้วัสดุอ๋อเดี๋ยวต้องส่งตรงสะพานเลยเนาะ
แข่งกัน
นะ
คุณถาวรไทยวัสดุ
ต้องแข่งกันด้วยเป็นเพื่อนกันด้วยเนาะ
แข่งกันองค์กรนะ แต่โฮมโปรกับเมกาโฮมนี่คืออันตัวเดียวกัน
แต่เอาจริงๆนะผมบอกนะอันนี้ความรู้สึกผมเลยจุดขายจริงๆเขาคือพนักงาน
อะไรนะคะ
จุดขายจริงๆของพวกนี้คือพนักงาน
อะไรนะคะ
จุดขายของพวกนี้ก็คือพนักงาน
อ๋อไทยวัสดุ
ไม่เลยทั้งไทยวัสดุเมกาโฮมและบูมถาวรเนี่ย ถ้าเราไปเจอพนักงานหน้าบูดหน้าบึ้งเงี้ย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 โอ้โหเราก็ไม่ไหวเหมือนกันแล้วว่ะ
อ๋อ
เพราะคนเราก็ไม่รู้เขาเก็บกดอะไรมาจากที่บ้านเนาะอันนี้เราก็ไม่รู้
ไม่แต่มันต้องจัดการกับตัวเองไงพอเราอยู่ที่นาน
นี่ผมเจอแล้วผมไม่เข้าไปอีกหลายเดือนเลยเนี่ยบางทีเราไปเจออย่างเงี้ย เรา
ๆเคยไว้เท้าไป
ตรงสะพานลอยเนาะ ได้เดินข้าม
ในสะพานได้ด้วยเหรอ
ดีนะที่ทัก
เคยที่จะหน้าบึ้งใส่ลูกค้าสักทีนะเราแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วน
ลูกค้าบางคนเขาฉลาดกว่าแต่ว่าเขาก็พูดไม่ออกไงเขาก็เฉยๆเขาก็แกล้งตีมึน แต่รู้แล้วแหละโอ้โหนี่แม่ง เอาตรงนี้นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพรุ่งนี้มารับใหม่นะครับ ไม่เราต้องคุยอย่างนี้แหละเราต้องมีลูกล่อลูกชนบ้างโอ้คุยกับผู้โดยสารนะเนาะ เราต้องสนุก
แต่บาง คนขับบางคนก็พูดจาไม่ดีก็เยอะนะ <chuckles> แต่ผมก็เออ
ใช่ใช่ใช่ ผมก็อยากเป็นหนึ่งในนั้นไง
อืม บางทีผมก็เข้าใจแหละว่าเขาอาจจะเหนื่อยหรืออาจจะอะไรมีปัญหาที่บ้านอะไรเงี้ยเราก็พยายามไม่สนใจ
แต่ว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องงานไงแต่ถ้าเรื่องงานผมจะจริงจังซะหน่อย อะไรที่ผมแบบ บอกไม่ถูกอันไหนที่ผิดเราก็ต้องยอมรับว่าเราต้องเกรงใจอันไหนไม่ผิดเนี่ย ผมไม่ค่อยจะยอมใครเท่าไหร่
วันนี้เราเจอคนขับที่มีจิตใจรักการบริการอย่างแท้จริงนะครับ
คุณคุ้มมีไหมครับ
ไปดูประตูสอง
อ๋อประตูสองนะโอ้โหลืมเลยนะเนี่ยนึกว่าจะไม่พูดแล้ว
กูเห็นโม้นานเนาะเดี๋ยวลืม
เหรอ นึกว่าจะไม่พูดแล้วแหม โอเคประตูสองเลยเนาะมาถึงหน้าที่หน้าโรงงานเลยอ้าวชิว หลวงเลยตอนนี้ ขอบคุณ
นี่คือโรงกษาปณ์นะครับ
จอดเรียบร้อย ให้ผู้โดยสารแตกตื่น
ขับอารมณ์ดีมาก
ผู้โดยสารไม่ดีชอบแตกตื่นไง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องกล่อมให้อยู่หมัดไง เรื่องนี้แหละครับต้องคุยกับผู้โดยสารเนาะ
ครับ
ที่อย่างนี้แหละครับ เป็นคนสนุกอย่างนี้ไงแต่เวลา
ครับ
เราไม่สามารถจะทำเปลี่ยนคนอื่นให้ แบบ คิด happy สนุกอย่างเราได้ทุกคนแต่มันก็ยังดี อาจจะมีติดมาได้1 ใน 10ประมาณนี้ที่จะแบกโลกไว้เยอะหน่อย
บางทีเปลี่ยนสังคมมันยากเปลี่ยนตัวเองก่อนง่ายกว่านะฮะ
ใช่ เราก็ต้อง นิสัยเราเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนั้นเราก็คุยสนุกสนานให้มันผ่อนคลาย ของเรามันจะได้ไม่หมักหมมไง หมักหมมอะไรไว้ในภายในใจไงถ้าเราสนุกได้เราก็คุยสนุกสนานไป อันนี้เขาเรียกว่าทักษะของคนที่เขาพัฒนาแล้ว ไม่ได้ขึ้นตรงต่อเศรษฐกิจไง <laughs> จริงนะ บางคนน่ะสมมตินะบางคนร่ำรวยจริงๆมีเงินมีทองมากมาย แต่พิการเส้นเลือดในสมองแตกลูกทิ้ง เมียโกงสมบัติ มีแต่คนแอบแทงข้างหลังตลอดอ่ะ มันทุกข์คนละแบบ
นี่ครับอันนี้มีข้อคิดดีๆนะครับ <coughs> สำหรับเช้าวันนี้นะครับมาฝากนะครับ มองชีวิตให้เป็นด้านบวกนะครับคิดบวกนะครับ มองชีวิตให้เป็นสิ่งที่ดีนะครับเราก็จะพบกับสิ่งดีๆนะครับผมก็จะเป็นข้อคิดประจำวันนี้นะครับจากพี่พนักงานขับรถนะครับ เราก็ใกล้จะถึงบริเวณฟิวเจอร์พาร์คสเตชันแล้วนะครับจุดหมายของเรานะครับใช้เวลาเดินทางประมาณ15 นาทีโดยประมาณนะครับ ก็ถือว่าไวทีเดียวนะครับ
อ้าว
เดี๋ยวเราก็จะไปต่อรถเพื่อจะไปสู่อนุสาวรีย์ชัยกันต่อนะครับ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมเอาไว้ด้วยนะครับ
เจอรังสิตนะครับ แล้วผมขยับรถนิดนึง มานิ่มๆตรงนี้นะครับขอบคุณ
จะถ่ายเพลินไม่ได้ลง
ครับผมครับผมชอบจอดนิ่มๆนะ
โทษนะครับ
ขอบคุณครับ
พี่จ๋ารับเงินด้วยจ้ะพี่จ๋า
ขอบคุณครับลูกโก ขอบคุณครับ
เชิญเลยครับขอบคุณครับกรึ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 บ ไปแล้ว รถก็วิ่งไปแล้วนะครับ